สาม สอง หนึ่ง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สามสองหนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมกันกับช่อง Money Hero กันนะครับ ในคลิปนี้นะฮะผมอยู่กับน้องชายอีกแล้วนะครับ น้องโบ๊ทนะฮะ สาโรธสอแสงทองการช่าง
<laughs>
นะน้องทำเกี่ยวกับอสังหา แต่เมื่อคลิปที่แล้วเรามาคุยเรื่องทองใช่ไหม
ครับ
ขายไปยัง
ขายไปแล้ว รอบนั้นขาย รอบนั้นก็ขายไปแล้ว หลายเดือนแล้วนะครับ ประมาณสักสี่เดือนได้มั้งตอนที่ทองขึ้นไปสามหมื่นอ่ะสามหมื่นบาทต่อหนึ่งบาท
อ่า อ่าฮะ
อืม
ก็คือโบ๊ทน่ะซื้อทองแท่งใช่ไหมเผื่อเผื่อใครไม่ได้ดูจากคลิปที่แล้วนะครับโบ๊ทเป็น
ได้
นักลงทุนในทองแท่งที่ ดุคนหนึ่งที่ผมรู้จักนะฮะอ่า
อืม
แล้วทีนี้น้องรอบแล้วบอกได้ไหมว่ากำไรไปเท่าไหร่
ก็จริงๆแล้วเนี่ยกำไรถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มากนะครับ แต่ว่าถ้าคิดเป็นตัวเงินก็ได้พอสมควรนะก็อยู่ที่
อ่า
ประมาณล้านเก้าเกือบสองล้าน
<laughs> ไม้เดียว
ไม่ใช่
คือคือคือขายไปล็อตเดียวจบเลยใช่ไหม
อ่าล็อตเดียวครับไม่ไม่ไม่ต้องแบ่งขายเลยคือพอเรารู้ว่าเราจะ
อ่า
take profit คือผมไม่ทยอย take หรอกผม ขอจัดทีเดียวเลย
โอเค
ก็เราเป้าหมายคือเราเข้ามาเก็งกำไรอยู่แล้วนะครับ
อ่าฮะทีนี้ทีนี้รอบนี้โบ๊ทเข้าไปยัง
เอ่อหลังจากที่ขายรอบนั้นไปอะครับก็เว้นระยะนะครับแล้วก็รอดูสถานการณ์สัก สักพักแล้วก็เห็นว่ามันร่วงลงมา
อืม
ตอนนั้นหนักๆก็คือวันเดียวลบมา สองพัน สองพัน บาท
อ่า
นะครับอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน จาก สองหมื่นเก้าพัน น่ะ
ครับ
สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าๆนะครับ
อ่า
มันก็จัดไปจัดหนักเหมือนกัน
โอเค
แล้วก็ถัวไปแล้วหลายไม้ตอนนี้ก็ โอ้โหต้องบอกว่ามากกว่ามากกว่าสี่สิบไม้มั้ง
สิเท่าไหร่นะสี่สิบไม้
มากกว่าสามสิบไม้เกือบสี่สิบไม้ ครับ
โอเคก็ทยอยทยอยซื้อไปเรื่อยๆคือคืออย่างนี้ที่อยากให้โบ๊ทมาแชร์ในวันนี้ก็คือเรื่องของการ ถัวทอง ทองแท่ง
อืม
นะซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะมีเพื่อนๆ
ครับ
ที่ลงทุนในทองคำก็น่าจะมีนะนี่คือทองคำแท่งจริงๆนะฮะไม่ใช่ทองกระดาษที่เราแบบเทรด Gold Future อะไรอย่างเงี้ยเนาะเออนี่นี่คือทองคำจริงๆเพราะฉะนั้นด้วยตัวของเขาจะมีมูลค่าในตัวของเขาอยู่แล้วอ่าทีนี้พี่ก็เลยถามหน่อยรอบเนี้ยแน่นอนว่าอ่าเราเราก็คุยกันอยู่แล้วนะฮะพี่ก็บอกแล้วว่าทองรอบนี้มันมีโอกาสกลับตัวสูงแล้วมันมันน่าที่จะทำ
ครับ
pattern ในการกลับตัวแล้วถ้าเกิดเป็นเป็นกราฟทองแต่ในส่วนของโบ๊ทน่ะโบ๊ท
อืม
ถัวไปเท่าไหร่นะสามสิบสี่สิบไม้ใช่ไหมตอนนี้ยังติดลบอยู่ไหม
ครับ ก็ยังติดลบอยู่ครับยอมรับนะ
อ่ะ อ่ะติดลบอยู่
เคยเคยเคยขึ้นไปได้กำไรประมาณแสนกว่าบาทแต่ก็ตตอนนี้ก็ลบหนักอยู่แต่เราก็ เราก็ไม่เรากัดไม่ปล่อยอ่ะเราถัวมาเรื่อย
อ่ะโอเคเนี่ยจะจะมาถามแนวคิดแนวคิดว่าเฮ้ยโบ๊ทถัวทองมาเรื่อยๆเนี่ย
ๆอืม
โบ๊ทโบ๊ทมีมีแนวคิดยังไงรู้สึกท้อแท้ไหมยิ่งถัวราคายิ่งลงราคาทองต้องต้องยอมรับว่าทองมันแกว่งจริงๆนะ
ครับ
เออแกว่งแล้วเรายิ่งมาโดนแบบอ่ ทั้งบาทเงินบาทเดี๋ยวก็แข็งเดี๋ยวก็อ่อนใช่ไหมมันก็จะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำอีกอ่ามีมีแนวคิดยังไงฮะ
อืม ครับ
ช่วยแชร์ให้เพื่อน
อ่า ก็ต้องต้องบอกอย่างนี้นะครับ คือ เล่าจากประสบการณ์เลยแล้วกันนะครับ ผมมองว่าค่าเงินบาทแข็งอ่อนเนี่ยมันก็เป็นโอกาสแล้วกันนะครับ ยิ่งตอนค่าเงินบาทแข็งเนี่ยเราจะซื้อทองคำได้ที่ราคาถูก นะครับ ยิ่งบาทแข็งเท่าไหร่มันยิ่งถูกดังนั้น
ๆอืม
ค่าเงินบาทก็ส่งผลต่อการขับเคลื่อนประเทศด้วย เช่นการส่งออก
อืม
ผมมองว่ารัฐบาลไม่อยากให้ค่าเงินบาทแข็งจนเกินไป ไม่งั้นส่งออกจะมีปัญหา
แน่นอน แน่นอน
ดังนั้นผมมองว่าถ้ามัน ยี่สิบเก้า บาท สามสิบ บาทเนี่ยต่อหนึ่ง
อืม
ยู เอส เนี่ย ผมว่าเป็นช่วงที่ราคาน่าน่าเข้าไปเก็บทองด้วย
อืม
แต่ทีนี้มันแค่เป็นส่วนหนึ่งปัจจัยหนึ่งเท่านั้นนะครับ
ครับ
ยังมีอีกหลายปัจจัยก็คือจะเล่าเท่าที่จำได้แล้วกัน
โอเค
แม้กระทั่ง อตอนที่ทองลงหนักๆนะครับ ก็คือจากประมาณเหลือประมาณพันเจ็ดกว่าๆพันแปดเนี่ย
อืม
ก็เป็นช่วงหนึ่งที่ถ้าคนที่มองกราฟก็จะมองว่าจุดเนี้ย
อืม
นะครับ เป็นจุดที่ถ้าหลุดก็คือต้องต้อง cut loss แต่แต่แต่มันก็ต้องเป็นจุดวัดใจว่า
อ่าถูก
เราต้องมองว่ามันไม่หลุด อ้าวเราถึงซื้อไง
โอเค
อ่าเราก็เราก็เราก็มองว่า
อ๋อ มันเป็นความเชื่อและศรัทธา
เออ
นะ
คือคือคือกราฟอะเราเราแค่รู้แต่สุดท้ายแล้วอยู่ที่เราตัดสินใจว่า
อ่าแน่นอน
เราจะกล้าเข้าไป อ่าวัดวัดใจกับมันหรือเปล่านะครับ
อืม
คือ เอาจริงคือไม่มีคนรู้จริงหรอก
อืม
นี่ผมบอกตรงนะครับมันก็อยู่ที่ว่าพอถึงจุดจุดหนึ่งอะที่เขาเรียกว่าอะไรนะฐานหรืออะไรนะภาษาหุ้น
อืมอืม ฮะพักฐาน
พักฐานไม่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 ได้พักฐานโลที่จุดที่จะต้อง
หรือว่าโล อ่าโล
cut loss เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
อ่า
ในภาษากราฟ
ก็ ก็โลโลก่อนหน้าโลล่าสุดอะไรเงี้ย
อ่า
stop loss
เออประมาณนั้นนะครับ
อ่า
คือถ้ามันไม่หลุดจุดเนี้ยเราก็จะไม่ stop loss และผมไม่มี stop loss สไตล์ผมคือไม่
สมสมมุติว่าหลุดพันเจ็ดไอ้ไอ้ไอ้พันเจ็ดพันแปดนี่ไม่ใช่เซ็ตนะ <laughs> เดี๋ยว
อืม
ก็มันคือราคาทองคำโลกนะฮะอ่า
อ่า ราคาทองคำโลก
อ่า
สมมุติว่าหลุดไม่ต้อง stop จัดต่อเลย
ก็คือ ถัวไปเรื่อยๆ
จัดต่อเลย
อื
ทีนี้
ม
ถามว่า ตรงนี้สำคัญมาก ถัวไปเรื่อยๆเนี่ย คุณมีกี่ไม้ คุณเตรียมกระสุนไว้เท่าไหร่
อ่า
คุณคุณเตรียมว่า ไอ้ที่คุณจะถัวเนี่ย คุณเตรียมใจไว้เท่าไหร่ ที่คุณจะคิดว่าคุณมีกำลังในการถัว
อืม ครับ
ดังนั้นผมมองว่า สามสิบสี่สิบ ไม้เนี่ย ผมจะซอยให้มันถี่กว่านี้
อืม
คือถ้าพูดภาษา ดี ซี เอ ก็ต้องบอกว่าเขาซื้อกันเดือนละครั้ง
อืม
โอ้โห จริงๆ กว่าจะเห็นผล บางคนต้องสองปีสามปีอ่ะ
ครับ
ก็ กี่ไม้อ่ะ
อืม
ซื้อกันกี่ไม้ใช่ไหมฮะ ผมก็มองว่าดังนั้นในการถัวของผมเนี่ย ผมอาจจะแบ่งไว้สัก ห้าสิบ ไม้ สี่สิบ ไม้
อืม
หรือมากกว่านั้น
อืม
เฉลี่ยให้น้อยสุด
อืม
เราซื้อผ่านเขาเรียกว่าอะไร เราไม่ได้เดินไปซื้อที่ร้านทองเนาะ เราซื้อผ่านทาง
อ่า แอปพลิเคชัน
อืมแอปพลิเคชัน
อืม
ซึ่งขั้นต่ำมัน ห้า บาท โอเค
อ๋อ
ถ้าคนเงินน้อยอาจจะอาจ
ห้าบาททองห้าบาททอง
ห้าบาททอง ถ้าคนเงินน้อยอาจจะทำไม่ได้ อันนี้
อ่า
ก็แนะนำว่าคุณก็อาจจะเป็นในสไตล์ออมทองเดือนละพันก็ได้ เดือนละหนึ่งพันบาท
อ่าก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
อ่า ได้เหมือนกัน ทีนี้สำหรับคนที่ที่เงินน้อยก็เลือกอีกรูปแบบหนึ่ง แต่สำหรับคนที่ อ่า อยากออมทองที่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีทุนนิดนึง
อืม
มีต้นทุนนิดนึงครับ
อันนี้อันนี้ถามได้ไหมไอ้สี่สิบห้าสิบไม้เนี่ย เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของของพอร์ตทอง ที่กะว่าจะจะเก็บ
ก็คือเอาจริงๆนะผมบอกกับตัวเองว่ารอบเนี้ย
อืม
มันยังไม่ถึงสี่สิบไม้หรอกประมาณสามสิบกว่า แต่ผมบอกตัวเองในใจว่า
อืม
ขอสักห้าสิบ
ขอสักอ๋อ
ประมาณประมาณสักห้าสิบไม้
อ่าฮะ
คือถามว่าทำไมทำไมไม้มันเยอะจัง
อืม
คือมันอยู่ที่ว่าเงินประกันที่เราวางหลักประกันไว้กับทางร้านทองเนี่ยเอาผมซื้อกับฮั่วเซ่งเฮง
อ่า อ่า
วางประกันไว้เนี่ย วางกี่บาท
อ่าฮะ
สมมติว่าวางหมื่นห้าตอนเนี้ยมันซื้อได้แค่สิบบาท ผมมาวางไว้น้อย
อืม
เพราะว่าผมรู้ใจตัวเองว่าถ้าผมวางไว้เยอะ
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะซัดจัดชุดใหญ่ เดี๋ยวมันจะถั่วไม่ได้
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ดังนั้น ดังนั้นเราเราก็ต้องมีจิตวิทยากับตัวเอง นิดนึงว่า
อืม
ถ้าเราจัดไม้หนักๆไปแล้วเนี่ย
ครับ
การที่จะตีตัวดีดกลับมาเนี่ย ถัวกลับมาเนี่ย โอ้โห มัน มันยากมากเลยนะ
อืม
ดังนั้นเราซอยไม้ถี่ๆไว้เยอะๆ
อืม
คือเราเล่นเรากะชนะ เราไม่ได้เล่นเพื่อที่แบบ เอาตายอ่ะ คือ คือเรา เรา เรารู้ว่าเกมนี้เราชนะอยู่แล้ว แต่แต่แค่ว่า
อ่า
เรามี เขาเรียกมีจิตใจที่เข้มแข็งพอหรือเปล่า ที่เราจะรอเวลาที่จะชนะวันนั้น มัน มันชนะอยู่แล้วนะ ผมมองนะ
อืม
คือทองมันขาขึ้นอยู่แล้ว เพราะโลกพิมพ์เงินพิมพ์คิว
ถูกถูกถูก
อี พิมพ์
ถูกยังไงทองก็แข็ง
ครับ ยังไงทองมันก็ขึ้น
อ่า
แต่ว่า
อืม
ใจเราอะแข็งเท่าทองหรือเปล่า ที่มันจะขึ้นน่ะ
อืม อืมอืม
นะครับ จิตวิทยาตัวเองคืออย่างที่ผมบอก คือผมวางเงินหลักประกันไว้กับทางร้านทองอะน้อยๆ เพื่อที่จะซื้อเนี่ย ไม้มันไม่ต้องเยอะมากถ้าไม้มันไม้หนึ่งเช่นเราซื้อล้านหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โห
อืม กว่าจะถัว
แล้วกว่าจะกว่าจะถัวคืนกลับมาได้
เออ
ต้องใช้คุณคุณต้องอาจจะมีเงินสักร้อยล้านถึงร้อยร้อยไม้
อ่าอ่าอ่า
ดังนั้น การซอยของผมคือมันถี่
อืมไม้ละห้าบาทสิบบาท
ประมาณนั้น
อ่า
พอแล้วนะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้ ครับผม
อืม โอเคแต่ก็ต้องบอกบอกอีกอย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าอันนี้คือโบ๊ทเนี่ยมีสภาพคล่องที่ดีและโบ๊ทน่ะจะมีการกันเงินพอร์ตเนี้ยคือทองพอร์ตนี้คือหุ้นพอร์ตนี้คืออสังหาริมทรัพย์ถูกป่ะ
อืม เออ อ่ะ
อ่าแล้วโดยที่เราไม่ได้แบบจับอันนี้โยกมาใส่อันนี้อันนี้ถูกไหมและ คือถ้าเกิดคนที่มีสายป่านที่มันยาวกว่ามันจะได้เปรียบในการแข่งขันในตลาดที่มัน มันยังงงๆอยู่ตอนนี้ตลาดยังงงๆอยู่เอ้ยกูจะขึ้นดีหรือว่าจะลงดีหรือหรือจะไปยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเวลาที่จะลงทุน
อืม
อะไรก็ตาม
อืม
อย่างหนึ่งที่ควรจะมีก็คือ
ครับ
เวลานะ เวลาที่จะให้กับมันแล้วก็ในเรื่องของสภาพคล่องเงินที่เอามาลงอ่ะควรที่จะเป็นเงินที่แบบนอนนิ่งๆเลยอ่ะ
อืม
เออคือแบบไม่เดือดร้อนไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องมาใช้เงินส่วนนี้อย่าไปอย่าไปกู้อย่าไปเอาแบบ margin ที่แบบมันจะต้องเสียดอกเบี้ยเออ
อ่า อืม
อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเข้ามากระโดดเล่นทองนะ
อืม
ซื้อตอนนี้ทุนถูกกว่าโบสซื้อ
อ่า
ใช่ไหม
ไม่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 เป็นไรฮะยินดีคือคือผมมองว่าบางคนอ่ะบางคนเขามาคุยกับผมนะว่าทำไมคุณไม่คัดล็อตไปซื้อถูกกว่าล่ะ
เออ
เอ้ยอันเนี้ยเป็นเป็นเป็นคำพูดที่ได้ยินกันมาบ่อยมากแล้วก็นักทฤษฎีมักจะพูดกันว่าคุณก็คัดล็อตสิไปซื้อที่ถูกกว่าถ้าคุณรู้มันจะลง ทีนี้เรื่องของจิตใจคนอีกผมบอกให้เลยว่าเมื่อคุณคัดล็อตแล้วเนี่ยสมมุติว่าคุณต้นทุนคุณอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทคุณขาดทุนไป สิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับคุณเหลือเก้าสิบบาท
อืม ใช่
เก้าสิบบาทเสร็จทีนี้พอคุณไปซื้อที่ต่ำกว่าเนี่ย คุณไม่ใช่คุณได้กำไร สิบเปอร์เซ็นต์แล้วคุณจะครบร้อยนะคุณต้องได้กำไรมากกว่า
อ่า
สิบเปอร์เซ็นต์คุณถึงจะได้
ประมาณสิบสองจุดห้า
อ่ะคุณถึงจะได้ต้นทุนคืน
อ่า ใช่
ดังนั้น ของผมเนี่ยถ้าผมขายผมเสียค่าคอมมิชชั่นด้วยอย่าลืมนะร้านทองเนี่ย
อ๋อ
มันต่างกันร้อยหนึ่งเช่นขายออก หนึ่งพัน อ่า สองหมื่น สองหมื่นเจ็ดพัน แต่เขาซื้อเข้าเนี่ย สองหมื่นหกพันเก้าร้อย
อืม
เขามีค่าคอมร้อยหนึ่งต่อหนึ่งบาท
อืม
ดังนั้นการซื้อซื้อขายขายก็เป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำในมุมมองผมนะ อีกอย่างหนึ่งที่ที่ผมยังเขาเรียกว่า ยังไม่ขายออกแล้วไปคัดล็อตแล้วเพื่อไปซื้อถูกกว่า
ครับ
ผมต้องการชนะในเกมนี้เพราะว่าผมมองว่าถ้าผมคัดล็อตไปเมื่อไหร่แล้วเนี่ย ใจผมไม่อยู่กับทองแล้วบางทีผมอาจจะไปมองอย่างอื่นที่ดีกว่าหรืออาจจะไม่ไม่ยอมกลับมาสู้ในเกมนี้
เป็นไปได้ คนที่ขายหมูในหุ้นก็เหมือนกัน
อืม
นะขายปุ๊บหุ้นดีดปั๊บ ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้กลับไปเก็บเขาในราคาที่ตั้งใจอยากจะเก็บ
อืม
ถูกไหมเออมันไม่มีใครรู้หรอกบางทีแบบกะว่าทองจะลงแต่มันก็ไม่แน่นอนถูกไหมมันไม่มีอะไรที่แน่นอนเพราะฉะนั้นแต่ที่ที่มันแน่นอนคือเงินที่เรามันไปกองอยู่ในนั้นนะ
อืม
อันนั้นแน่นอนและทองมันอยู่ในมือเรา ก็เป็นสิ่งที่แน่นอนนะครับก็คิดว่าวันนี้น่าจะได้
อืม
เคล็ดลับอะไรดีได้ได้แรงใจเอาไปถัว
คือคือมันยังมีผมบอกตรงว่าการลงทุนเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะคือจิตวิทยานะคือตัวเราเลย
อ่า อ่า
อีกสามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะคือทฤษฎีและความรู้แล้วกัน
อือฮึ
ใจล้วนๆอ่ะผมว่า
ครับผม โอเคก็โบ๊ทก็มีช่องเหมือนกันนะครับสามารถไปติดตามโบ๊ทได้ที่ช่อง
สอแสงทองการช่างครับ
อ่าเกี่ยวกับอะไรฮะ
เกี่ยวกับงานก่อสร้างต่อเติมบ้านก็คือเป็นงานที่แบบ ต่อเติมหน้าบ้านหลังบ้านห้องครัวทำหลังคาอะไรประมาณนี้ครับอันนี้คือเป็นธุรกิจหลักเป็นรายได้เป็นรายได้หลักตอนนี้ของผม
อ๋อ โอเคครับก็อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราทั้งสองคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราคงต้องขอตัวลาไปก่อนได้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ ได้ยินเสียงวะ